สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับผม วันนี้พามาตำส้มตำครับ ตำพริกก่อนพี่น้อง มาครับผม พี่น้อง ปู ปูครับ โอ้โห มันมากเลย มันปูครับ วันนี้พามาตำส้มตำครับผม นี่ ใส่ไปเลย มะเขือเทศ ทักทายทุกท่านด้วยนะครับ ใส่มะนาว วันนี้พามาตำส้มตำ ตำส้มตำแซ่บๆ เลยครับวันนี้ นี่น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าปลากระดีครับ นี่แบบนี้เลยพี่น้องครับ มาส้มตำด้วยกันนะครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวพี่น้อง นี่น้ำตาล น้ำตาลบ่มักปานใดครับผม บ่ค่อยมักหวานครับ น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำปลานิดนึง นี่เลยทีเด็ด มาครับผม กินข้าวกันหรือยังครับ นี่ เป็นตานัวครับ แซ่บอีหลีครับผม สีสันพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ชิมหน่อยครับ แซ่บอีหลีครับผม ไปครับผม เรียบร้อย จัดจาน แซ่บๆ แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ครับผม มาเด้อ กินนำกันครับ แซ่บหลายครับ